<coughs> เอาครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม The bonfire นะครับ หรือเกมกองไฟนั่นเอง เกมนี้ผมไปเจอใน Play Store เพราะว่ามันเป็นเกมในโหมดทดลองอยู่ ไม่มีใครเล่นมากมายนะครับ เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนั่นเอง เราไปเริ่มกันดีกว่า Let's go <laughs> มี4คนใช่ไหม มีพายเรือ1คน มีต้นหน แล้วก็คนดูกล้องนะครับ ตื่นนักผจญภัยผู้กล้าหาญ โอ้โหก้อนเมฆ ผู้รอดชีวิตจากทะเลแห่งการสูญเสีย มาเนาะมาเนาะ ด้วยภูมิปัญญาจากยุคโบราณที่เขาได้หามา อันนี้คืออะไรเนี่ย แก้ว อันนี้หรือเปล่า จงเสาะหานักบวชชราห้อยคอ อะไร อู้ดูดาว พายุนะครับ พายุเริ่มเข้าใกล้ เขาจะรอดไหม โอ้ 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 ด้วยเชื้อไฟ โอ้โห ไฟก็ไม่มีครับ เรือล่ม โอ้โห อุปสรรคมากมาย โอ้ รอดไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห แต่เขายังไม่หมดหวังนะครับท่านผู้ชม เขายังว่ายน้ำแล้วก็ไปติดฝั่งใช่ไหม โอ้ โห ลูกแก้ว ลูกแก้ว คือคำทำนายของตาเซียนโบราณที่นำพาแสงสว่าง โอ้ก่อไฟ เนี่ยครับ 4คนที่รอดเมื่อกี้ ชาย1หญิง2ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ โอ้โห เขาเก็บอะไรกัน เก็บต้นไม้แล้วมีกวางเรนเดียร์นะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นเมืองหน้าด่านใช่ไหม โอ้โห มีแม่น้ำล้อมรอบนะครับ การศัตรูได้ดีมาก มีปลาทองเลี้ยงด้วย ว่าไปหนึ่ง โอ้โห วิวดีครับ มีจำนวนประชากร กดกระท่อมเพื่อมอบยา อะไร มีนายพรานใช่ไหม เพิ่มคนงานเลย เอา โอ้ คนเมื่อกี้รูปหล่อคนนี้เลย <laughs> ไป สร้างเร็วอีหนู โหใช้ผู้หญิงทำงานนะ <laughs> นี่ทุกคนก็ทำงานได้เหมือนกันครับ มีโรงไม้ต้อง2โรงใช่ไหม อีกโรงหนึ่งเอาตั้งไว้ ข้างๆกันเลยครับ กระจายประชากรไป บุคคลคนนี้สามารถอัพ skill ได้ อ๋อ เรายังไม่มีอาวุธใช่ไหม แปลกเหมือนกันนะ เกมแนวนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเลย ปกตินี่ต้องไปเล่นเกมอะไรนะ แนวอีกแนวนะครับ ซอมบี้อ่ะ ประมาณว่าซอมบี้นะครับ ชอบมากครับเกมนั้น ย้อนไปดูกันได้ มีแบบเปลี่ยนชื่อให้ด้วยได้ โอ้ ไม่ธรรมดาเกม จริงจังไม่หนูเมื่อไหร่จะตื่นเนี่ย อ๋อต้องรอวงสีฟ้าๆนี่ครับที่รอบดวงจันทร์นี้รอให้ตื่นใช่ไหม นี่ใกล้แล้วอะไรเนี่ย โอ้ โห เฮ้ย เฮ้ยไปช่วยเพื่อนดิ เฮ้ยไปไหนกันอะ เอ้าไหวไหมเนี่ยคนนี้ อ๋อ ไอ เชด ธรรมดา <laughs> อัตโนมัติ นี่เราได้ ใช่ไหมเราได้หนังคนนี้ต้องคนนี้บาดเจ็บนะครับ ต้องการปฐมพยาบาล ตรงไหนเนี่ย โอ้1 วันเราผ่านเนิ่นนานมากครับท่านผู้ชมกอได้ไหมเนี่ย เร่งความเร็วได้นะครับ โอเคโอเค โอ้ ลมพายุครบเซต พลังงาน แม่สาว คนนี้ผมไม่รู้ว่ามันไปต่อยังไง อ๋อฝนตก โอ้ไม่แล้ว โอ้โห เฮ้ยมีหมูมาแบบ อันนี้ให้ด้วยนะ ต้องรีบทำงานครับเป็นคนก่อสร้างกระท่อม น้อย ป๊อป หนึ่งกระท่อม เราทำภารกิจ อย่างสำเร็จนะครับตอนนี้ผมเร่งเวลาให้มันเร็วโคตรๆเอา เวลาให้ทำอีกมีไหม ได้เวลานอนแล้ว เอาใครเนี่ย เฮ้ย เอาเรามีเพื่อนเพิ่มครับท่านผู้ชม รับสิครับรออะไร โอ้โห ผู้หญิงก่อสร้าง ชายนั่งหญิงไฟ <laughs> เป็นไปได้นะ <laughs> โอ้โห แบ่งหน้าที่กันดิ เอาผู้ชายไปก่อสร้างดีกว่าผมว่า เดี๋ยวมันออกยังไงเนี่ย นี่กาทิ้งได้ไหม เอา อ๋อมีใครเป็นยาม สวย เฮ้ยทำไงเนี่ย อ๋อเราเลื่อยไม้นะท่านผู้ชม เฮ้ยเกม <laughs> นี้มัน ไม่ธรรมดาโอ้โหเราได้ยินเสียงโจมตี เฮ้ยผมว่าเสือ บอตกอ๋อตรงนี้คือมันล็อกให้เลย แม่น้ำที่ล้อมรอบก็คือเป็นแค่แมปเป็นแค่พื้นที่เฉยๆอ๋อ เฮ้ย โอ้โห เอา เฮ้ยเดี๋ยว อะไรกันเนี่ย พยายาม ตายไหมเนี่ย ท่านผู้ชม โอ้โห โอ้สุดยอด กลับมาเหมือนเดิมนะครับ เหนื่อยกัน เอาจริงเหนื่อยกันเหนื่อยมากเอาจริง เราเพิ่มคนยามครับเอาผู้ชายหนุ่มเอาเพิ่มเยอะๆนะครับคนยาม เดี๋ยวตายกันอีก ผมไม่อยากเสียใครไปนะ ทรัพยากรเรามีอยู่อย่างจำกัดนะครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับ อ๋อนี่คือเขาฮิวกันเสร็จแล้ว อย่างนี้ดิโอ้โหหล่อเข้ม โอเคเยอะนะ ไม่มีใครก่อสร้างเลยเหรอเดี๋ยวนะ ตั้ง quest โอ้โห ไม่มีคนตัดไม้เลยท่านผู้ชม โอ้ยเดือยจริงเอา โอ้โหสองประสาน โอ้โหหวาดกลัวมาก ถ้าเราไม่สนใจเขาก็กลับนะครับ อ๋อ โอ้ มันเป็นอย่างนี้ไปเหรอ เอา เอา อีกแล้วโอ้โห คอมโบ2ชุด โอ้ย ไอ้หนู ง่วงกันใช่ไหมเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห ที่แบบหลับค่ำกองไฟนะครับ ทุกคนเข้าไปข้างในนะครับมีสองหนุ่มนะ ช่วยกัน <laughs> ล่าตะเวนใช่ไหมนี่ โอ้โห <laughs> ร้ายไม่เบา ร้ายไม่เบาจริง สองหนุ่มนี้ ครับผมทำตามคำบัญชานะครับล่ากวางครับ เอา โอ้ มันเกมอะไรกันเนี่ย หน้าหนาวแล้ว โอ้เขาหน้าหนาวไหม โอ้มี ไว้ติดกันเลย สร้างบ้านไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่นะครับ โอ้ เฮ้ยหมูป่าโอ้โห เอา10วันครับเราพเนจรมากับ ใช้ระยะเวลากี่นาทีเนี่ย พเนจรมาถึง10วันก่อน ธรรมดาเนี่ยเรา มีหน่วยตกปลาด้วย
ถ้าเราตกปลาได้เราจะ กับคาวาโซดาร้อน โอ้โหเร็วมากเร็วจริงๆโอ้โห ปลาไปช่วยงานเร็ว เร็วๆหน่อย โอ้โห อ๋อคนแต่ละคนเราจะจำแนกสายใช่ไหม คนที่แข็งแรงครับ มาเป็นยาม
ไป3คนนะ อะไรเนี่ยโอ้เมืองโลหะโอ้ โหเอเลี่ยนท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ย อะไรนั่น หนูยักษ์มา โอ้โห โอ้ยา โอ้ไม่ เสานี่ ตายแล้ว เสียใจกับ เธอนะคนงานเราแบบ ตายคนละ สรุปว่าตอนกลางคืนเราต้องแบบ ตั้งยามให้แบบสุดเลยเหรอ มีทั้งหมดนี่ใส่มี4คนนี่คือใส่4คนหมดเลยเหรอ อ๋อ โอเคได้ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้โหเป็นการเล่นเกมที่สุดจริงครับสุดจน เราต้องแบบ กดดำเนินการต่อโดยการดูโฆษณานะครับ เอาไว้ว่าวันนี้ก็ ขอเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องผมนะครับ เพื่อจะได้ถึงกี่ซับดีไปขอคนละ1ไลค์พอละผมไม่ขอมากครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย